สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่มี125หัวถึกลูก 59/3 วาล์ว F4 นะ เครื่องฟิตใหม่มาได้ 3 วันนะ เล่นเป็นสาวโอนคันนี้จบๆเลย นี่อะไรแน่ๆเลยนะ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน คันนี้ 26,900 บาท เปลี่ยนท่อให้ใหม่ด้วย ท่อใส่เป็นท่อแป๊บ PLB แล้วนะเดี๋ยวฟังเสียงก่อน นี่ครับ เป็นท่อ PLB แล้วนะไส้แป๊บเลยนะลั่นๆท่อสร้างนะ โอเค นี่ครับลั่นๆเลย 59/3 วาล์ว F4 ดูอะไรแต่ เครื่องเดินนิ่มๆ เดินหนักๆ เครื่องแห้งนะ เครื่องเพิ่งฟิตมา นี่ครับหล่อๆเลย ไฟซีนอน ประกับ RPM mini ชอบทักมานะคันนี้เล่นเป็นกระสาโอน 26,900 บาทได้ทรงนี้ไปเลย หล่อๆนะทุกคน โอเคครับสำหรับใครที่ชอบจิ้มลิงก์มาได้เลยหน้าโปรไฟล์พี่มีลิงก์อยู่ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ